TK Park เปิด Play Space พื้นที่ใหม่ให้ลองเล่นและเรียนรู้สนุกใจกลางเมือง สถาบันอุทยานการเรียนรู้หรือ TK Park ยกระดับประสบการณ์การเรียนรู้เปิดตัว Play Space พื้นที่สร้างสรรค์แห่งใหม่ขนาดกว่า 330 ตารางเมตร ณ ชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์ ภายใต้แนวคิด Your Community Playground พื้นที่ที่ความสนุกเชื่อมผู้คนมุ่งเน้นการสร้างระบบนิเวศตอบโจทย์การเรียนรู้ของผู้คนในยุคปัจจุบัน และเป็นพื้นที่พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยน ต่อยอดสิ่งที่สนใจร่วมกันของผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม พร้อมเป็นต้นแบบสำคัญในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้แห่งชาติ หรือ National Knowledge Center หรือ NKC บนถนนราชดำเนินในอนาคต Play Space ไม่ใช่แค่ห้องสมุดหรือห้องเล่นเกม แต่คือพื้นที่ทดลองที่เราออกแบบโดยยึดผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลาง เราเชื่อว่าพื้นที่เรียนรู้ที่ดีต้องทำหน้าที่เป็นตัวกลางเชื่อมโยงผู้คน ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่จะถูกนำไปวิเคราะห์ และพัฒนาเป็นฐานข้อมูลสำคัญในการออกแบบพื้นที่เรียนรู้ระดับประเทศอย่างโครงการศูนย์การเรียนรู้แห่งชาติ หรือ NKC เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตทางปัญญาอย่างยั่งยืน
วันนี้ TK Park ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะเปิดพื้นที่ที่เรียกว่า Play Space นะครับเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ พื้นที่นี้เกิดขึ้นจากการปรับปรุง พื้นที่ห้องสมุดเดิมนะครับในพื้นที่ 330 ตารางเมตร ในพื้นที่ TK Park เดิม จุดประสงค์สำคัญก็คือเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการเรียนรู้การใช้ชีวิตของคนที่เข้ามาใช้บริการ TK Park ว่า เขาเริ่มมีความสนใจที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็มีพื้นฐานของ การเรียนรู้เนี่ยที่ไม่ใช่เพียงแค่ของการอ่านหนังสือ ยืมคืนหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่อยากจะเข้ามาพบปะผู้คน อยากจะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์จากคนที่มีความชอบในเรื่องเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยออกแบบนะครับพื้นที่ให้สามารถที่จะ ให้เป็นพื้นที่ที่มีคนที่มีความชอบคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านการ์ตูน มังงะ เรื่องของคนที่ชอบเล่นบอร์ดเกม คนที่ชอบดนตรี เล่นดนตรี ซ้อมดนตรี หรือแม้แต่คนที่อยากจะเป็นนักถ่ายทอดความรู้ที่เรียกว่า Content Creator นะฮะในความสาระความรู้ต่างๆ ได้เข้ามามีพื้นที่กลางในการที่ได้มีโอกาสพบปะ พูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนคอเดียวกัน การพบปะกันเป็นเงื่อนไขสำคัญครับสำหรับการที่จะสร้างชุมชนหรือ community ในกลุ่มของคนที่มีความชอบในเรื่องคล้ายๆกัน ได้สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นได้สามารถต่อยอดความคิดให้นำไปสู่การสร้างสรรค์นะฮะผลงานใหม่ๆที่ดีขึ้นเรื่อยๆได้ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการเกิด Play Space ก็เป็นไปตามแนวคิดครับว่าเป็น My Community Playground นะครับที่จะทำให้ทุกคนได้มีพื้นที่กลางที่ได้มามีโอกาสพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อสร้างการเรียนรู้ร่วมกันครับ ปกติเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกของ TK Park อยู่แล้วนะฮะก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เหมือนกับพื้นที่อื่นๆเลยครับไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆเพิ่มเติมนะครับการยืมคืนหนังสือในพื้นที่นี้ก็ดี การยืมบอร์ดเกม การยืมแผ่นเกม การขอเข้าใช้ Soundbox เพื่อสำหรับอัดเสียงทำพอดแคสต์หรือเล่นดนตรีนะก็ทำเรื่องจองมานะผ่านแอปพลิเคชัน MyTK นะครับทุกอย่างไม่ได้มีค่าใช้จ่ายถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้ว ส่วนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกแต่อยากเข้ามาใช้เป็นแบบวันต่อวัน ก็เป็นไปตามระเบียบเดิมครับ ก็คือค่าเข้าวันละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ หลักๆของ Play Space นะครับจะมีอยู่พื้นที่ 4 พื้นที่หลักนะครับ อันแรกคือที่เรียกว่า Console Station นะครับเป็นพื้นที่สำหรับเล่นเกม VR นะครับหรือว่าเกม ออนไลน์ต่างๆนะครับ อันนี้ ขาเกมนี้น่าจะชอบผมเองอาจจะไม่ได้มีความสันทัดเรื่องนี้มาก แต่ว่ากลุ่มคนที่เล่นเกมพวกนี้นี่ก็คงจะมีพื้นที่สำหรับได้ลองเกมหลากหลายแตกต่าง เพราะว่าราคาเกมปกติก็คือราคาสูงอยู่แล้ว ถ้าหากว่าได้มีโอกาสได้มาเล่นโดยที่สามารถหยิบยืมได้ก็จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถสร้าง community ได้ อันนี้อันที่ 1 โซนที่ 2 เป็นโซนดนตรีที่เมื่อกี้พูดถึง Sound Box นะฮะเราจัดทำพื้นที่ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์นะครับควบคุมเสียงอย่างดี แล้วก็สามารถที่จะเล่นดนตรี หรือว่าแต่งเพลงทำพอดแคสต์อัดเสียงได้นะอันนี้อันที่ 2 อันที่ 3 โซนสวยที่สุดของ Play Space ครับที่เรียกว่าเป็น Comic Studio นะครับเป็น โซนของการอ่านมังงะอ่านการ์ตูน พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะมีการ์ตูน เกือบพันรายการนะครับที่มีไว้ให้บริการ พร้อมไปกับการพื้นที่นั่งอ่านอย่างสะดวกสบายมีbean bag แล้วก็ได้เห็นวิวที่สวยที่สุดของแห่งหนึ่งของกรุงเทพก็คือวิวของสวนป่าวัดปทุมวนารามนะครับถ้าแดดร่มลมตกตรงนี้หน้าต่างกระจก 360 องศามองเห็นได้ เป็นมุมกว้างนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับคือพื้นที่อเนกประสงค์คือที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะจัดพื้นที่เป็นการจัดกิจกรรมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดแสดงดนตรีเล็กๆนะครับ การ talk การแนะนำหนังสือ หรือแม้แต่ การเล่นละครสั้นๆนะครับรวมไปถึงถ้าหากว่าไม่มี performance บนเวทีเนี่ยก็สามารถที่จะปรับพื้นที่ตรงกลางเนี่ยให้กลายเป็นโต๊ะสำหรับนั่งอ่าน หรือแม้แต่เล่นบอร์ดเกมนะครับ เป็นชุมชนของคนเล่นบอร์ดเกม ทุกอย่างสามารถใช้เสียงได้ในพื้นที่ Play Space ครับ ฝากทางสื่อมวลชนนะครับขอเชิญชวนเรียนเชิญ เด็กเยาวชนประชาชนนะครับทุกๆคน มาใช้พื้นที่ Play Space นะครับที่ Central World ชั้น 8 ใน TK Park นะครับสิ่งที่เราคาดหวังอย่างสำคัญ ถ้าหากว่าได้มีโอกาสฟังตัวอย่างของคนที่มีโอกาสมาใช้ TK Park เป็นตัวอย่างเมื่อกี้ 4 Community เนี่ยจะเห็น Keyword หรือว่าคำสำคัญอันหนึ่งที่ฟังแล้วท่านจะเห็นว่าการมีพื้นที่เล่นแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วแต่เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนก็คือ ชุมชนก็ดีหรือพื้นที่ที่ได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้กับคนที่มีความสนใจแบบเดียวกันเนี่ยมันจะนำพาบุคคลคนนั้นเนี่ยไปสู่ ความเข้าใจตัวเองหรือค้นพบตัวเองว่าเส้นทางชีวิตต่อไปของเขาเนี่ยเขามีความชอบมีความรักและทำอะไรได้ดีนะพื้นที่แบบนี้สามารถที่จะส่งเสริมให้ตัวเขาพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเป็นความชอบและการค้นพบตัวเองไปสู่การทำอาชีพ ของตัวเองได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ จะเชิญชวนนะครับว่า Play Space พื้นที่การเล่นสนุกจะนำไปสู่ เรื่องของการเรียนรู้ที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถเติบโตได้และเป็นบุคคลที่มีคุณภาพได้ของสังคมประเทศไทยครับ